สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่างบิ๊กวันนี้พามาชม นี่ฮะ วาวน้ำครับผม ถามกันไม่เยอะครับ วันนี้จะมาพา พิสูจน์กันเลยครับว่าวาล์วน้ำหลักการทำงานมันคืออะไรและใช้ ทำอะไรใส่หรือถอดอันไหนดีกว่ากัน อันนี้คือวาล์วน้ำอันนี้น้ำก็ มาพิสูจน์กันครับนี่อันนี้คือหม้อน้ำครับน้ำคือต้มแล้วเรียบร้อย ก็เริ่มชีเดือดแน่แล้วครับ นี่เดี๋ยววาล์วน้ำ ต้มให้ดูเลยครับสดๆร้อนๆกันเลย นี่นะครับวาล์วน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะอ้าไหม นี่วาล์วน้ำใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ ต้ม ไปเลยนี่เดี๋ยวมันก็อ้าเองครับ นี่เริ่มเปิดแล้วเห็นไหมตัวนี้ นี่รอสักครู่ครับรอสักครู่น้ำเดือดก่อน เดี๋ยวเกียร์หน่อย นี่อันนี้คือ วาล์วน้ำอีกตัวหนึ่งที่อยู่ ในรถลูกค้ามาว่า เครื่องร้อน นี่ต้มไปจนไม่แห้งแล้วยังดูครับ มันอ้าได้แค่นี้ มันบ่ฮ้อนจะเป็นจังไงครับเนี่ย นี่วาล์วน้ำมันได้ทำนี่ คือสรุป วาล์วน้ำเสียนะครับ อันนี้เสีย ถ้าไม่เสียก็คือต้องเปิดได้แบบนั้น อ่ะ อันนี้ก็ ต้มไปสักระยะหนึ่งแล้วมายกมาดูกัน นี่ครับ นี่วาล์วน้ำเปิดแล้วครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ อันนี้คือวาล์วน้ำใช้งานได้ครับอุณหภูมิร้อนปั๊บ แปดสิบสององศาวาล์วน้ำจะทำการเปิดเพื่อที่จะให้น้ำวนในระบบหม้อน้ำครับนี่อีกตัวหนึ่ง นี่อันนี้ก็เปิดขึ้นกันครับ นี่ครับวาล์วน้ำหลักการทำงานของมันอ่าไปดูว่าถอดวาล์วน้ำดีหรือไม่ดี มาดูที่รถกัน นี่ฮะ นี่ออกมาปั๊บนี่เริ่มปิดแล้วครับอุณหภูมิเย็นเห็นไหมครับ นี่อุณหภูมิเริ่มเย็นแล้ววาล์วน้ำมันจะเริ่มปิดไปเรื่อยๆ คราวนี้มาดูหลักการทำงานของวาล์วน้ำคือ อันนี้จะเป็นท่อน้ำล่างอันนี้จะเป็นท่อน้ำบนครับวาล์วน้ำจะกั้นกลางระหว่างตัวนี้ไว้ น้ำจากเครื่องยนต์นี่อยู่ในเครื่อง มันสิวาล์วน้ำสิปิดไว้มันสิฮ้อน น้ำมันสิฮ้อนอยู่ในนี่ พอมันฮ้อนปั๊บวาล์วน้ำเปิด น้ำอยู่ในนี่สิเป็นน้ำเย็น คือน้ำในนี้คือผ่านพัดลมระบายแล้วจะเป็นน้ำเย็น บาดนี้น้ำเย็นน้ำร้อนอยู่นี่พออุณหภูมิได้ปั๊บวาล์วน้ำเปิด น้ำน้ำก็วนเข้ามาน้ำร้อนจะเข้ามาอยู่ในหม้อน้ำแทน พอน้ำเย็นวนเข้าไปในเครื่อง อุณหภูมิเครื่องเย็นวาล์วน้ำปิดครับกักไว้เหมือนเดิม แล้วก็เอาน้ำร้อนที่ระบายออกมาในนี้มาระบายความเย็นเอ้ยระบายความร้อนออก น้ำหม้อน้ำก็สิเย็น อ่าน้ำหม้อน้ำเย็นพอน้ำหม้อน้ำเย็นปั๊บ พอเครื่องร้อนแล้ววาล์วน้ำเปิดอีกวนเข้าไปไหมนี่คือระบบวาล์วน้ำ คันถอดวาล์วน้ำออกมันดีหรือว่าดี อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งคันถอดออกปั๊บน้ำออกจากเครื่องร้อนมาวนมานี่ปั๊บ ไหลวนเลยครับ มันจะวนเลยพอมันวนแล้วคือข้อเสียคือ ระบายความร้อนไม่ทันคือน้ำหม้อน้ำอยู่ในนี่วนออกมาปั๊บ วนออกมามันไม่มีวาล์วตัวชะลอมันก็วนเข้าไปใหม่อีกเหมือนเดิมมันก็เป็นน้ำร้อนอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็อีกหนึ่งประเด็นที่ว่า ถอดวาล์วน้ำดีหรือไม่ดีนี่นะครับอันนี้ก็เอาไปเทียบกันเบิ้ง กา เล่าสู่กันฟัง เนาะเห็นหลายเจ้าบอกให้ถอดวาล์วน้ำถอดวาล์วน้ำถอดวาล์วน้ำดีหรือไม่ดีก็ดูกันตรงนี้แหละครับคือถ้าระบบเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ถอดวาล์วน้ำมันได้ครับโอเคพอช่วยระบายความร้อนลดกำลังอัดได้ แต่ระบบจริงๆของเครื่องยนต์คือต้องมีวาล์วน้ำไว้กัก เพื่อที่จะให้น้ำหม้อน้ำที่เย็นเนี่ยเนี่ยมันระบายเย็นๆวนเข้าไปแวบ น้ำเย็นจากหม้อน้ำเข้าไป พอ น้ำที่ นี่วาล์วน้ำ ที่วาล์วน้ำมันปิดไว้นี่มันสิปิดไว้ พอในเครื่องยนต์ร้อนมันก็จะวนออกมาคือน้ำมันจะเย็น มันจะเป็นระบบของมันอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งคือฝาหม้อน้ำนี่ ฝาหม้อน้ำมันจะมีแรงดันให้ดูนะครับอันนี้ก็ลูกค้าใส่ฝาสิงบ่มีแรงดัน แรงดันคือ มันสิปิดฝาไว้ความร้อนอุณหภูมิได้เสร็จปั๊บ ทำไมต้องมีถังพักนี่ ถังพักก็เพราะว่า เวลาน้ำร้อน น้ำเกิดการขยายตัวมันจะดันฝาหม้อน้ำตัวนี้ ให้น้ำไหลกลับมาที่ถังพัก บ่สั่นคันบ่มีถังพักปั๊บมันสิดัน น้ำขยายตัว ดันหม้อน้ำแตกไปจังสั้นคันหม้อน้ำพัง อันนี้ก็อีกอันนึง แล้วเวลาเครื่องเย็นมันก็สิดูดจากนี่มาขึ้นนี่คือเก่า อันนี้คือหม้อน้ำแรงดันก็สิมีตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง แล้วแต่ไผสิหาใส่ ถ้าแรงดันสูงคุณดูหม้อน้ำคุณด้วยถ้าเป็นหม้อน้ำพลาสติกเนี่ย แตกครับ เอา อันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังระบบน้ำถอดวาล์วน้ำดีหรือไม่ดี อ่ะโอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามนำเด้อเพราะกดติดตามอันนี้บ่ถือเลขได้งวันนานี่โอเคครับผม